สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันนะคะว่า ความรักของชาวราศีเมษค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบห้า วันสั้นๆค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวย้ายแล้วนะคะ ดาวมฤตยูก็ย้ายออกจากราศีเมษแล้วเช่นกันนะคะ สิบเก้า เมษาก็จะมีดาวพฤหัสย้ายมาทับตัวตนของท่านด้วยนะคะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ตำแหน่งครอบครัวคู่รักจะไม่ได้ทายแตกแยกนะคะ จะทายแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านค่ะนะคะ ของชาวราศีเมษชาวราศีเมษคะ คุณเตรียมความคิดเตรียมการวางแผนแล้วนะคะว่า โอ้ หลังจากวันหยุดยาว ฉันต้องลุยละนะคะ หลังจากที่คุณได้เที่ยวก็ได้นะคะ หรือหลังจากก่อนหน้านี้ก็ได้ที่ อ่า ตัวเอง นะคะ จัดการชีวิตเสร็จแล้ว บริหารชีวิตครอบครัวอะไรเสร็จแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งตัวเองอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้ทำอะไรตามความคิดตามความฝันตามความหวังที่คุณต้องการ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณต้องการประสบการณ์งานใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ ของชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีครอบครัว นะคะ งานที่สอง งานที่สาม งานที่สี่นะคะ งานที่คุณตั้งใจหวังอ่ะ เราเชื่อว่าเป็นงานที่คุณมีความคิด เคยทำมาแล้ว หรือเคยทำมาแล้วคุณอาจจะปัดฝุ่นขึ้นมาทำใหม่ก็ได้นะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ เด่นในเรื่องของการเดินทางเที่ยวร่วมกัน นะคะ ภายในครอบครัวแฮปปี้ดีค่ะนะคะ พบปะเยี่ยมญาตินะคะ ตรงนี้ ส่วน ในตำแหน่งของการเงินนะคะ ของครอบครัวของชาวราศีเมษ การเงินเริ่มดีค่ะ เริ่มมองเห็นทิศทางที่จะมีอะไรที่คุณต่อยอดการเงินได้นะคะ อาจจะได้ลงทุนอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะได้งานเป็นจ็อบจ็อบ นะคะ ได้ค่ะนะคะ หรือว่าอารมณ์ของคุณความคิดตอนเนี้ย คุณอยากอะนะคะ คุณอยากจะแบบว่าอยากจะทำแบบเนี้ยนะคะ อะไรประมาณนั้นได้หมดเลยนะคะ ใครรอเงินอะไรเก่าๆก็จะได้เงินตรงนั้นด้วยนะคะ เงินที่คุณรอ รอคอยมานาน เงินที่คุณ บางคนบางครอบครัวค่ะ ต้องบอกแบบนี้ถ้าในเรื่องของการเงินบางครอบครัวนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกครอบครัวนะคะ บางครอบครัวมีเงินติดดอยมาก่อนหน้านี้ อ่า ตอนนี้สิ่งที่คุณรอมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้ผลกำไร ไม่แน่ค่ะ คุณก็อาจจะกำลังจะได้ผลกำไรจากตรงนั้นก็ได้ในเรื่องของลักษณะการลงทุนแบบเสี่ยงๆได้นะคะ ชาวราศีเมษก็น่าจะมีโชคด้วยนะคะ ครอบครัวคุณนะคะใครคาดหวังรอ รอหลังจากวันหยุดยาวนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของการปรับโครงสร้างภายใน องค์กรนะคะเอ่อหรือรอคำรอคำตอบหรือรอคำสั่งออกมาในเรื่องราวของการปรับโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสดีเช่นกันนะคะของชาวราศีเมษ ส่วน ในตำแหน่งของอย่างอื่นค่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะชาวราศีเมษคืออะไร ชาวราศีเมษ ใครที่กำลังรอเงินอยู่เพื่อจะมาลงทุน นะคะใครที่กำลังรอเงินอยู่ที่ที่คุณรออุ๊ยตายแล้วโชคดี บางคนรอเงินจากตัวเองยื่นเรื่องกู้ นะคะสถาบันการเงินได้ บางคนรอเงินทางไกลต่างประเทศได้บางคนรอเงินอะไรสักอย่างหนึ่งจากใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะตรงนี้โชคดีมีเงินเข้ามามีโชคเข้ามาด้วยชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะมีโชคด้วยนะคะได้เงินก้อนด้วยหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะตัดสินใจลงทุนธุรกิจนะคะแต่ถ้าใครมีธุรกิจแล้วลงทุนไปเรียบร้อยแล้วช่วงนี้คุณอาจจะมีภารกิจอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเร่งให้ทำสำเร็จให้ได้เพื่อได้รับเงินผลตอบแทนตรงนี้นะคะแล้วเราก็มองว่าเป็นผลตอบแทนค่อนข้างจะสูงหน่อยนะคะ ในครอบครัวของชาวราศีเมษค่ะ เอ่อ ระวังในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดกับญาติพี่น้องได้หรือกับพี่น้องญาติญาติได้นะคะ หรือกับบริวารก็ได้ค่ะนะคะกับบริวารตรงนี้นะก็ระวังอารมณ์หงุดหงิดนะคะช่วงนี้ บริวารอาจจะเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะ ทำปัญหาอะไรให้คุณสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นดีหมด การเงินดีการงานเริ่มมองเห็นโอกาสช่องทางที่ดี นะคะประสบการณ์งานใหม่ที่ดีใครรับงานเป็นจ็อบก็หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องเร่งสปีดแล้วนะคะเพื่อให้ได้ผลตอบแทนมานะคะ ส่วนตำแหน่งของคนที่มีประเด็นของชาวราศีเมษ ช่วงนี้ระวังปัญหาทะเลาะกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ต่างคนต่างงอนนะ ถ้าคุณงอนคุณรอเขาง้อคุณหวังว่าเขาจะมาง้อก็ระวังนะคะ เขาไม่ง้อนะตรงนี้ใครที่กำลังมีปัญหามีทะเลาะกันนะคะ อาอาจจะต้องให้รอ หายคิดมากหายคิดเยอะ และหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันดูนะคะของชาวราศีเมษนะคะ อ่าเพราะว่าบางคนอ่ะคาดหวังมากเลยว่าเดี๋ยวเขายังไงก็ต้องมาง้อคุณอ่ะ แต่ตรงนี้ ถ้านานวันอ่ะมันจะยิ่งกลายเป็นการห่างเหินนะคะส่วนใครที่ห่าง แล้วอยู่ในช่วงของคนเว้นระยะห่าง คุณอาจจะวิตกกังวลก็ได้ว่าเอ๊ะ เขาจะมีโอกาสได้กลับมาไหมมาปรับความเข้าใจกันไหมอะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่ห่างแล้วนะคะ ระวังจะเป็นการห่างแบบเงียบหายเข้ากลีบเมฆ ถ้าใครห่างแล้วอะ ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้จะชี้ชัดได้เลยค่ะว่า จะนิ่งเงียบไปเลยนะคะเพราะว่า เขาคาดคุณอาจจะรู้สึกได้แหละว่าในใจคุณอาจจะรู้สึกได้อยู่แล้วแหละว่า เขาอาจจะกำลังไปได้ดีกับคนอื่นหรือกำลังจะไป ติดต่อพูดคุยกับคนอื่นหรือเขาอาจจะไปมีอารมณ์ความรู้สึกชอบพอใครก็ได้นะคะตรงนี้ โอเคส่วนใครที่จบไปเลยจบแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วใจของคุณเริ่มที่จะปล่อยวางแล้วไม่สนใจแล้วในเมื่อเขาเทเราได้หรือเขากระทำอะไรแบบเห็นแก่ตัวกับเราได้หรือเป็นอะไรที่ขัดแย้งต่อกันด้วยนิสัยใจคอของเขาเราก็รู้สึกได้อะว่าเราสมควรแก่เวลาแล้วไหม ไม่อยากจะ ไปนั่งเครียดไปนั่งคิดมาก นะคะสมควรแก่เวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะต้องมองอนาคตเพื่อตัวเองบ้างนะคะของชาวราศีเมษนะคะเพราะบางคนที่จบมาไปจบมาในลักษณะที่คุณไป รับรู้ด้วยนะคะ รับรู้หรือการจับโป๊ะแตกเขานี่แหละ เขาไม่สนใจค่ะ ตอนนี้เขาหวังอนาคตอย่างเดียวแล้วค่ะ เขาไม่สนใจเลยว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะ บางคนปิดช่องทางการสื่อสารด้วยเพราะความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเขากำลังเริ่มเดินหน้า กำลังพัฒนานะคะ แต่เรามองว่าเขามีการพัฒนากันตั้งแต่ก่อนที่จะเลือกตัดจบกับคุณแล้วอะ เขาแอบแอบแอบมีคำตอบให้กับตัวเองแล้วค่ะ ก่อนที่จะเลือกเทคุณนะคะ บังเอิญว่าคุณกับเขามันทะเลาะกันด้วยอะพอทะเลาะกันแล้วทีนี้มันมีเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ใส่กันอะ พอมีอารมณ์ใส่กันเป็นทางเลือกของเขาไปเลยไปโดยปริยายไปเลยนะคะตรงนี้ โอเค เขาคาดหวังมากนะคะว่า คนที่เขากำลังจะไปปฏิสัมพันธ์หรือกำลังดีขึ้นหรือกำลังพัฒนาในความสัมพันธ์เขาคาดหวังว่ามันจะมีอะไรร่วมกันชัดเจนมากกว่าเดิม เพราะคนของเขาสามารถนะคะเราเชื่อว่าสามารถอุปถัมภ์เขาในเรื่องของ งาน เงิน นะคะตรงนี้นะ โดยที่เป็นการ หมดใจกับคุณแล้วค่ะ เรามองว่าเขาหมดใจอะเรามองว่าเขาไม่รู้สึกเรามองว่าเขาไม่สนใจว่าคุณจะเป็นยังไงแล้วเราก็มองว่าเขาไม่สนใจด้วยว่าคุณจะติดต่อหรือไม่ติดต่อเขาอะไรใดๆก็ตามเพราะว่าเป้าหมายของเขาคือวันข้างหน้าอย่างเดียวแล้วนะคะ ก็คือเส้นทางใหม่นี้แหละ เดี๋ยวมาดูความในใจของชาวราศีเมษกันค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกได้ว่าคุณโดนหลอก คุณรู้สึกได้ว่าคุณเสียเวลา ทำไมฉันต้องเสียเวลาขนาดนี้ แต่เราเชื่อว่าคุณจะรู้สึกแค่รู้สึกว่าในบางกรณีบางคนจะรู้สึกว่า ฉันก็โดนหลอก ฉันก็รู้แหละ แต่ฉันก็ยังยังรักเขา แล้วฉันจะลองใช้เวลาดูพิสูจน์ใจเขาอะไรประมาณนั้น เผื่อมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นหรือไม่ นะคะ ส่วนบางคน จบแล้วรู้แล้วว่าเขาไปมีคนอื่นเป็นตัวเลือก แต่ตัวเองก็ยังเสียดายเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมีเยื่อใยอยู่บ้างในกรณีบางคนตอนนี้นะคะ ที่ว่ายังมีเยื่อใยบ้าง แต่ตัวเองก็ต้องเลือกที่จะอยู่ให้ได้ ถึงแม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ที่จะเลือกยุติความสัมพันธ์ คุณจะต้องเสียใจขนาดไหนก็ตาม แต่คุณก็เหมือนกับว่า ต้องอยู่ให้ได้อะนะคะ ต้องอยู่ให้ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะคิดทบทวนหลายรอบแล้วก็ได้ กว่าจะตัดสินใจนะคะ คุณคิดทบทวนว่าคุณกับเขามันไม่สามารถไปต่อกันได้จริงๆ เพราะเขาตอนนี้เขากำลังไปได้ดีก็ได้ หรือกำลังไปมีความสุขกับคนอื่นนะคะ ส่วนตัวเองในใจก็ทำได้อย่างเดียวค่ะ ต้องหันกลับมารักตัวเองค่ะ แล้วก็หันกลับมาตัดสินใจ วางแผนชีวิตของตัวเองในวันข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเรื่องของความรักกับเขามองเห็นแล้วว่าชาวราศีเมษคุณไม่อยากจะสู้รบปรบมือแล้วอ่ะ ก็ในเมื่อคิดว่ายังไงเขาคงไม่ใช่หยุดอยู่ที่คุณอยู่แล้ว เขาไม่มีการที่จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ คุณคุณคิดได้แบบนี้ เพราะคุณโดนเทไง เขาไปเทไปแล้วอ่ะ นะคะเขาเทไปแล้วอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเทไปแบบไหนล่ะ ทะเลาะกันกับคุณอย่างนี้เนี่ย ไม่ลงรอยกันอย่างนี้เนี่ย นะคะ หรือเขายืนการกระต่ายขาเดียวอย่างนี้เนี่ยนะคะ นี่แหละคืออารมณ์ของคุณที่คุณจะรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างความสุข มันอาจจะเป็นแค่อดีตนะคะ อือหือ ใจของเขาลึกๆนะคะ เวลาเขาจะเลือกรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาก็เอาแต่ใจของเขาอยู่แล้วค่ะ ถ้าเขาคิดอยากจะทำอะไรหรือหวังอะไร เขาก็มุ่งมั่นในสิ่งที่เขาหวัง สิ่งที่เขาตั้งใจนะคะ เป็นการตัดจบคุณจริงๆนะคะ เพราะเขามีคนอื่น ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไป แล้วเห็นคนอื่นมีค่าสำหรับเขาด้วยอีกต่างหาก นั่นนะคือสิ่งสำคัญ หรือตัวเขาเองเป็นคนรักแต่ตัวเองค่ะ นะคะอารมณ์ความรู้สึกก็ต้องรักแต่ตัวเองหาความสุขให้กับตัวเองก็ต้องรักแต่ตัวเองไม่เคยรักคนอื่นเลยรักแต่ตัวเองเข้าไว้ตัวเองมีความสุขเข้าไว้นะคะนั่นคือในใจของเขาที่เขาคิดว่า ก็เขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกอ่ะก็ในเมื่อเขาหมดใจกับคุณแล้วเขาก็ต้องเลือกคนใหม่ไหม นะคะเพราะตรงนี้เขาฟ้องมาเลยว่าคุณกับเขามันไม่ลงรอยกันด้วยและตรงนี้เนี่ยเขาเป็นคนขี้เบื่อด้วย ถ้ามีปัญหาเยอะต่อกัน นะคะ โอเค ถึงเวลาแล้ว เราก็มองว่าก็น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะที่เขาคาดหวังในสิ่งที่เขา เขาหวังและเขากระทำอ่ะและเขามุ่งมั่นมากๆนะคะว่าความรักครั้งใหม่จะสามารถสร้างความสุขให้กับเขาตัวเขาได้ หรือก่อนหน้านี้คุณกับเขาอะทนอยู่กันเพราะภาระเพราะหน้าที่ได้นะคะ แต่วันใดวันหนึ่งถ้าเขาหมดใจสนิทอะหรือวันณวันนี้แหละเขาหมดใจสนิทเนี่ย เขาก็ต้องหาความสุขใส่ตัวเขา ยอมรับความจริงค่ะว่าเขาเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตของคุณมีปัญหา ต่อให้คุณรักมากขนาดไหนคุณก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็เลือกอยู่กับความจริงให้ได้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ว่าคุณค่าที่คุณรักเขาอ่ะเขาไม่เคยมองเห็นคุณค่าคุณเลยไม่เคยมองเห็นอะไรดีๆในตัวตนของคุณเลยทั้งๆที่คุณรู้สึกได้ได้ว่าตัวเองก็เพียบพร้อมเขาตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็รักเขาแต่ทำไมเขาไม่มองไม่เห็นตรงนี้นะคะนี่คือแนวโน้มที่คุณจะทำให้คุณเลือกตัดสินใจได้ที่จะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง และหันมาชีวิตหันมาดูแลชีวิตของตัวเองหันมาดูแลใน เขาเรียกว่าวิถีความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะพักเรื่องของความรักไหมแน่นอนคุณต้องพักเรื่องของความรักเพราะคุณจะรู้สึกว่านับจากนี้ไปคุณอยู่คนเดียวได้การหาเงินคุณก็หาเหนื่อยด้วยตัวเองนะคะ และเร็ววันนี้ด้วยสิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษด้วยโดยเฉพาะงาน ความมั่นคงการเงินบางคนพอมาอยู่คนเดียวแบบโสดๆกลับกลายเป็นว่าตัวเองอะหาเงินแล้วคิดอยากจะทำอะไรก็ทำได้ซื้ออะไรก็ซื้อได้อยากจะมีทรัพย์สินของตัวเองก็มีได้นะคะ <coughs> มาดูฝั่งเขาค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษค่ะ โอ้โห เป็นลักษณะ ขึ้นมาสองรอบละลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่ลักษณะเอาเห็นค่อนข้างจะ เอาแต่ใจตัวเองเพราะเขาคิดเสมอว่าเขาทำอะไรก็ได้มีสิทธิ์เลือกชีวิตมีสิทธิ์เลือกคนใหม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ไปมีความชัดเจนกับคนอื่นหรือมีสิทธิ์ไปมีความสุขกับคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ นะคะและก็แนวโน้มของเขาเขาคาดหวังมากๆในสิ่งที่เขาพยายามเนี้ยเขาจะมีความสำเร็จจะมีความสุข จะมีความก้าวหน้า และที่สำคัญเขาจะมีความมั่นคงด้วยหรือความพยายามของเขาเขาคาดหวังมากว่าคนของเขาหรือวิถีความเป็นอยู่ของเขามันต้องพัฒนามันมีการ support ดูแลกันนะคะ อาจจะมีอะไรร่วมกันด้วยซ้ำนะคะ และมีหนำซ้ำค่ะไม่สนใจหรอกค่ะว่าคุณจะเป็นยังไง เงียบหายเข้ากลีบเมฆเลย นะคะ ไม่สนใจด้วยว่าคุณจะติดต่อหรือไม่ติดต่อหรือคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ชีวิตของเขาอนาคตอันใกล้ เขาหวังอย่างเดียวค่ะว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะสามารถผลักดันส่งเสริมเขาได้ให้มีความก้าวหน้าได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ความรักครั้งนี้สุดท้ายก็มาหลงเหลือแต่ความว่างเปล่าค่ะ นะคะมันอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณไปเจอความรักหนักๆทุกๆหนักๆตกตรงนั้นนะคะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกได้ว่าตัวเองเข้มแข็งมากพอ นะคะตัวเองมีสิทธิ์เลือกเลือกทางเดินชีวิตได้นะคะ คุณก็สามารถอยู่แบบมีความสุขได้นะคะตรงนี้เขาก็ฟ้องมาให้นะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวังวนความรักที่มันไม่ดี เราเอาตัวเองหลุดพ้นออกมา เรายังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะเพียงแต่ว่าณวันนี้ตัวตนของท่านท่านอยากจะรู้สึกปล่อยวางพักใจเรื่องของความรักนะคะ ชาวเมษนะ โอเค เหมือนกับว่าปล่อยอะ ปล่อยวางจริงๆแล้วก็พักใจจริงๆนะคะ โอเค วันใดก็ตาม ที่คุณกลับมารักตัวเองได้ เห็นเห็นทนุถนอมหัวใจของตัวเองได้ วันนั้นแหละค่ะเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณจะมีความสุข โอกาสใหม่ๆความสุขใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆก็รออยู่ นะคะรอคุณอยู่เบื้องหน้า คนโสดมีไหม คนโสดชีวิตทำไมมีแต่งาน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 ทั้งนั้นเลยอ่ะ เพราะชีวิตกำลังจะ move on กำลังเดินหน้าแล้วกำลังจะดีขึ้นหรือมีความหรือมีอะไรที่มันดีขึ้นแล้วนะคะชาวโสด เรื่องของความรักพักเบรกเลยค่ะจริงๆคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้านะคะคุณต้องการเวลาพักผ่อนใจนะคะบางคนช่วงนี้อารมณ์เหมือนอยากจะเที่ยวด้วยซ้ำ อยากจะเอาเรื่องของอดีตไปทิ้งทะเลไปทิ้งที่ไหนก็ได้ด้วยซ้ำนะคะ ขอแบบว่าหลังจากนี้ไปอ่ะ ขอพักใจนานๆเนี่ยแล้วก็กลับมาเนี่ยลุยแต่งานทำแต่งาน นะคะ และอีกอย่างหนึ่งชาวราศีเมษใครที่พักใจเรียบร้อยแล้ว ใครที่กลับมาลุยแต่งานสร้างแต่งงานแล้วนะคะ วันข้างหน้านี้คุณกำลังจะมีมิตรภาพใหม่ๆค่ะหรือมีคนเข้ามาให้คุณเลือก หรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณเองคุณก็มีสิทธิ์เลือกมีคนเข้ามาหาคุณแต่คุณก็ขอเลือกขอมีสิทธิ์เลือกอะนะคะสบายใจที่จะเลือกอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะ เพราะว่าดูดูทรงแล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าคุณก็อยู่ได้ไม่ทุกข์ร้อนอ่ะ มีคนเข้ามาถ้าไม่ถูกใจอ่ะก็ขอเลือกคนใหม่ไปเรื่อยๆขอคุยไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ต้องมาอะไรกันมากมายไม่ต้องมาผูกมัดกันมากมายก็ได้นะคะแต่ก็ยังบ่งบอกว่าคุณกำลังจะมีมิตรภาพใหม่ๆแต่ก็ได้หมายความว่าไม่ใช่มีคนเข้ามาคนเดียวนะเรามองว่าคุณน่าจะมี เข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ บางคนมีคนได้คนมีตำหนิค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะ ยังระแวง ยังระวัง นะคะอารมณ์เหมือนคนฉันอยากหวงโสดอ่ะฉันขอเลือกก่อน ชัดเจนแล้วค่อยว่ากัน นะคะอารมณ์ของคุณช่วงนี้ สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับชาวโสดราศีเมษสิ่งที่คุณมุ่งมั่นและสิ่งที่คุณตั้งใจ ช่วงนี้คุณอยากจะ ทำงานเก็บเงินนะคะ อยากจะมีทรัพย์สิน หรืออยากจะมีความมั่นคงในชีวิตหรืออยากจะมีความสำเร็จในธุรกิจกิจการการงานได้หมดเลย นะคะวันข้างหน้า อ่ะถ้าคนนี้ไม่ใช่ เป็นข้างหน้าล่ะจะมีไหม มองว่าไม่ใช่ไม่เชิงอะนะคะแต่มองว่าคุณต้องใช้ระยะเวลาคุยเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่คาดหวังคุณก็ขอคุยไปเรื่อยแหละ ดูกันนะว่าจะเข้ากันได้ดีหรือเปล่าแต่ถ้าเข้ากันไม่ได้ดีก็มีสิทธิ์มีโอกาสได้เลือกใหม่เพราะคุณรู้สึกได้ว่าคุณอยากจะเลือกนะคะ อยากจะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ คนคุณภาพอะ เชื่อว่าชาวราศีเมษนับจากนี้ไปคุณจะเลือกคนคุณภาพจริงๆนะคะโอเค แล้วถ้าวันใดที่ชัดเจนแล้วรู้สึกว่าถึงการ ความรักตรงนี้สามารถพัฒนาไปได้แล้วดูแล้วว่าเข้ากันได้ดีแล้วอะแล้วค่อยตกลงความชัดเจนในวันข้างหน้ามันก็ไม่ได้สายเกินไปนะคะนี่คืออารมณ์คนโสดในช่วงสิบห้าวันสั้นๆนะคะ ใครยังไม่พบเดี๋ยวกำลังจะได้พบมิตรภาพใหม่ๆนะคะเนี่ย ก็น่าจะดีพอสมควรไม่ใช่ไม่ดี เพียงแต่คุณจะถูกใจคุณหรือเปล่าเท่านั้นเอง หรือเพียงแต่คุณอ่ะคุณก็ขอว่าตัวเองฉันก็มีสิทธิ์เลือกไหม มีเรื่องของอดีตค่ะ ที่มันยังเป็นเงาตามตัวนะคะ เงาตามใจคุณมากกว่าอ่า แต่เขาก็ฟ้องมาแล้วอดีตก็คืออดีตแค่เราเอาอดีตเป็นบทเรียนนะคะอย่าเอามาเจ็บอย่าเอามาคิดอย่าเอามาเป็น เก็บไว้เป็นบาดแผลมันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะนะคะ อ่า การที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกเริ่มต้นใหม่ ก็บ่งบอกได้ว่าสักวันหนึ่งคุณก็ต้องมีใครเข้ามาที่ดีแหละ ที่ก็ต้องเหมาะสมกับคุณนี่แหละแต่บางคนก็รู้สึกได้ว่าตัวเองก็เลือกเลือกเลือกชีวิตตัวเองได้ นะคะบางคนก็ยังไม่ได้พร้อมแต่ถ้าถามว่ามีคุยไหมมีคุยแต่คุณก็ยังไม่พร้อมค่ะ นะคะยังไม่พร้อมอะไรใดๆมองว่าลักษณะแบบนี้มากกว่านะหรืออย่างเช่นที่กล่าวไว้ข้างต้นก็คือคุณคิดว่าคุณอยู่ได้แต่ถ้ามีคุณขอเลือกและคุณจะเลือกคนคุณภาพด้วย นะคะ บางคนที่เพิ่งจบมาที่เพิ่งเจ็บมาต้องค่อนข้างใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะ ตรงนี้ ที่จะยอมรับ ที่จะเปิดใจ นะคะเปิดใจกับลักษณะมิตรใหม่ที่เข้ามา โอเคนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีเมษสิบห้าวันค่ะ นะคะก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษนะคะดาวก็ย้ายออกแล้วนะคะทีนี้รอดาวพฤหัสมามาทับตัวเองค่ะนะคะเชื่อว่าชาวราศีเมษ อาจจะได้ข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกระทั่งเรื่องของความรักหรือการงานหรือการเงินก็ตามนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษค่ะทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งกายและใจนะคะสวัสดีค่ะ